สวัสดีครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์ศึกมวยไทยเจ็ดสีนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนการชั่งน้ำหนักนะครับ โปรแกรมมวยวันนี้ก็จะมีเพชรสยาม จอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับพบกับทางด้านคู่ปรับเก่า โดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ คู่นี้เคยชกกันมาเป็นทางด้านเพชรสยามชนะคะแนนมานะครับแล้วคู่ที่สองก็จะเป็นมวยแก้มือกันอีกครั้งนะครับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์พบกับทางด้านราชันสสมนึกน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับ คู่ที่สามก็จะเป็นบิ๊กแบงค์ชอคุยุฮะอิซูซุพบกับทางด้านคัมแบ็กทีเคยุทธนา ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์ คู่เอกของรายการวันนี้ก็จะเป็นมวยแก้มืออีกครั้งนะครับเพชรแสนแสบสจโต้งปราจีน วันนี้พบกับทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมนนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ หลังคู่เอกก็จะเป็นทองทวัฒน์สังโกมวยไทยพบกับทางด้านแสนเก่งสแสงกล้านะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ ปิดท้ายรายการด้วยก้องวิชาปอพินพัฒน์พบกับทางด้านพิชิตชัย โปรมวยไทยหัวหินที่น้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์นะครับนี่เป็นรายการมวยประจำวันอาทิตย์นี้ ก่อนอื่นนะครับที่ผมแนะนำนะครับนี่ผมแนะนำลายพักยกยี่สิบสี่นะครับเป็นลายพักยกระบบอัตโนมัตินะครับราคารวดเร็วจากขอบสนาม แอด พี เค สองสี่ ที่เดียวจบครบทุกความมันนะครับแล้วก็การันตีเรื่องความมั่นคงทางด้านการเงินนะครับที่นี่ราคาร้อยละบาทหนึ่งร้อยห้าสิบต่อบาทเนี่ยเปิดให้ได้ออกตัวได้จิ้มได้แทงนะครับผมถึงแนะนำผมเห็นว่าเป็นสิ่งดีๆนะครับ สมัครฟรีนะครับเข้าไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลยผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านไปกรอกข้อมูลสมัครได้เลย ทำไมผมถึงแนะนำครับหนึ่งนะครับ ที่นี่ สมัครฟรีนะครับบางที่เนี่ยต้องเสียเงินนะครับค่าสมัครค่าเข้าไปกรอกข้อมูลจะได้ user มาจะได้อะไรต่างๆมาเนี่ยเสียเงินสองร้อย สามร้อย ที่นี่ฟรีนะครับ สอง การดูมวยและการชมมวยต่างๆหรือในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวเราเนี่ย ต้องมีข้อมูลนะครับ คนที่มีข้อมูลเยอะคนนั้นได้เปรียบ ราคาเรทไหลต่อไหลรอง ราคาเรทปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศในการเล่นนะครับ ช่วงลายพักยกไหลต่อไหลรองหรือว่าไปถึงไหนแล้วนี่คือสิ่งสำคัญ ที่อื่นนะครับฟังเรทนะครับฟังเรทเนี่ย เสียเงินกดเข้าไปฟังนะครับ ที่นี่ท่านสมัครแล้วสมัครฟรีเนี่ยเข้าไปดูราคาเรทได้เลยนะครับ เขาเขา ภาคราคาเรทมาเนี่ย เป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ย ราคาเรทเปลี่ยนไปแทบทุก นาทีนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนบ่อยนะครับตามจำนวนเงินตาม ตัวเงินที่ไหลแทงนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย ถ้าเราโทรฟังประมาณห้าโมง ห้าโมงครึ่งเที่ยงราคาเรทอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอาจจะไหลต่อหรือไหลรอง เราสมัครที่ตรงนี้นะครับดูได้ฟรีนะครับดูได้ตลอดเวลา กดเข้าไปดูนะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดราคาเรท ช่วงมวยพักยกช่วงช่วงมวยชกนะครับมีบรรยากาศให้ดูตลอด ที่อื่นเสียตังค์นะครับฟังเรทเสียตังค์ เข้าไปดูเรทเข้าไปสมัครเสียตังค์เข้านะครับที่นี่ฟรีตลอดนะครับฟรี ผมถึงแนะนำแฟนคลับนะครับให้ที่นี่เป็นแหล่งข้อมูล แฟนคลับสมัครแล้วเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับจะได้ใช้เป็น หลักประกันใช้เป็นข้อมูลใช้เป็นแนวทางเป็นวิชาความรู้ที่เราจะนำไปต่อสู้นะครับในการหาเงินหาทองเลี้ยงครอบครัวต่อไปนะครับผมถึงได้แนะนำแฟนคลับตรงนี้ครับผมคิดว่าเป็นสิ่งสำคัญ ก็เลยแนะนำมานะครับ แล้วก็ YouTube นี้นะครับเป็นช่องอพรมช่องสำรองนะครับช่องก่อนหน้านี้คืออพรมเมืองดอกบัวก่อนหน้านี้โดนบล็อกไปนะครับ ผมก็เลยทำในอีก YouTube หนึ่ง คืออพรมช่องสำรองนะครับแฟนคลับที่เข้ามาฟังแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็ส่วนไหนข้อมูลที่มันขาด เหลือไปนะครับแฟนคลับก็ต่อเติมเข้ามาได้นะครับ ถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับเข้ามา สร้างสีสันเข้ามาแสดงความคิดเห็นได้นะครับไม่ว่ากันนะครับความคิดอาจจะแตกต่างกันได้นะครับแต่ว่าเวลาเงินหาทองจุดประสงค์เดียวกันคือต้องได้เงินได้ทองกลับบ้านฝากลูกฝากเมียนะครับเพื่อเลี้ยงครอบครัวตัวเอง มาดูมวยชอบนะครับ คู่แรกนั้นเพชรสยาม จอพัทยากีฬาสยามสุรินทร์นะครับ ต่อยกับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มมานะครับ โดมทองเนี่ยเก๋ากว่าหนักแรงกว่าเป็นมวยงานผู้จัดวันนั้นเนี่ย สี่ยกนี่เบียดดูเหลื่อมนิดๆด้วยนะครับโดมทอง กลางยกสี่มาพลาดโดนศอกแตกนะครับ แตกบนหัวนะครับแต่ว่าเลือดเนี่ยไหลอาบนะครับไม่ใช่แตกธรรมดาแตกชนิดเลือดไหลอาบนะครับจะต้องจับให้แพทย์ดูแต่ว่ายังชกต่อไปได้ขึ้นมา หลังจากตรวจแผลเสร็จชกได้ก็ยังมาเดินออกอาวุธขยันนะครับ ขยันปั้มขยันตีออกอาวุธต่อยหมัดฟันศอก ทำได้เห็นเห็นนะครับแต่ว่าหมดยกที่ห้าเนี่ย ยังไม่ดูยังดูไม่ออกว่าใครจะชนะครับกรรมการก็รวบรวมคะแนนให้ทางด้านเพชรสยาม ชนะคะแนนไป แบบจะหมดยกห้าในต่างคนต่างออกมาเต้นครับ วันนี้นะครับมาต่อยที่ช่องเจ็ดสีทีมงาน เหมือนจัดให้เกิดนะครับเหมือนจัดให้เกิด ผมมองเช่นนั้นนะมองว่าจัดให้เกิดมวยทีมงานก็จัดต่อยที่นี่ วันนี้กระดูกของโดมทองเป็นต่อหลายเข่ง นะครับเป็นต่อหลายเข่งไม่จำเป็นต้องเดินลุยไม่จำเป็นต้องแลกหรอกครับ ถอยตั้งรับคุมลูกมวยไปเรื่อยๆหน้าเสือ ทีมงานผู้จัด ผมว่าจะพาเข้าป้ายไปได้ไม่ยากนะครับเปิดหัวมาเป็นทีเด็ดครับโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้ม คู่ที่สองนะครับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์กับทางด้านราชันสอสมนึก คู่นี้ก็เคยชกกันมานะครับวันนี้เจอหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นี่แกร่งนะครับจาก สารคามนะครับจากสารคามส่วนราชันสอสมนึกเนี่ย มวยหนองคายนะครับมาอยู่กับพี่นึก ที่นางรองนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เป็นน้องชายของเจ้าอภิวัฒน์นะครับตัวนี้ซ้ายเนียนหนักแรงหมัดหนักศอกคม แต่ว่าสามสี่ไฟหลังนี่สะกดคำว่าชนะไม่เป็นเหมือนกันนะครับ เจอใหญ่เจอหนักเจอแกร่ง แล้วก็พ่ายแพ้ให้กับทางด้าน เดชพิชัยนะครับโอ้โหเป็นต่อ หลายสิบหนึ่งนะครับ เดชพิชัยมาต่อยหมัดฟันศอกยกห้าก็พลิกชนะคะแนน หลายคนมองว่าไม่น่าผ่านนะครับแต่ว่ากรรมการก็ให้ผ่าน มวยคู่นี้เคยชกกันมาที่บุรีรัมย์นะครับสามยกเนี่ยเพชรมาลัยจับตีคล้องตีพาทัวร์ รอบเวทีนะครับ เป็นต่อหลายหนึ่งยกสี่มาเนี่ยราชันมา รอบวกจังหวะจับจังหวะตีนี่มีบวกศอกนะครับทำเอาทางด้านเพชรมาลัยโดนศอกร่วง ขึ้นมามาเจออีกชุดเข้าเบ้าตาก็โดนน็อกไป วันนี้ ทางราชันสอสมนึกมีโอกาสได้เกิดนะครับ เกมการชกคงไม่ต่างจากเดิมเพราะว่าเพชรมาลัยมวยเข่าต้องเดินจับเดินตีออกหมัดออกแข้ง ราชันคงจะรอบวกศอกบวกหมัดเหมือนเดิมมีโอกาสพลาดได้นะครับ มีโอกาสโดนหมัดโดนศอกของราชันสอสมนึกล่วงหล่นได้นะครับ ราชันนี่มีทางท่านสจเล่ยโสธรเป็นผู้สนับสนุนนะครับแต่ว่ามีทางด้านทนายเค เป็นผู้สนับสนุนค่ายนี้นะครับแล้วก็ รวมทั้งซื้ออุปกรณ์ในการฟิตซ้อมจัดหาเวทีแล้วก็พวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับอุปกรณ์ต่างๆสนับสนุนพี่นึกมาโดยตลอดนะครับทนายเคก็เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับให้ความช่วยเหลือมีน้ำใจให้กับพี่นึกมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นะครับ ผมมองว่าราชันสอสมนึกมีโอกาสได้เกิดมีโอกาสลุ้นนับนอกแตกได้นะครับผมให้เป็นทีเด็ดตัวที่สองครับราชันสอสมนึก คู่ที่สามนะครับคู่รองเพลงรายการกับบิ๊กแบงโชโคโยฮะอิซูซุนะครับจากอุบล เจอกับคัมแบ็กทีเคยุทธนานะครับ วันนี้นะครับบิ๊กแบงนี่เก๋าเกมต่อยน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์อยู่เป็นประจำนะครับ กระดูกดีกว่า ช่วงนี้มาทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายดาบรันสารคามของ ผู้กองรันนะครับที่สารคามการฟิตซ้อมเยี่ยมครับร่างกายดี เจอกับคัมแบ็กทีเคยุทธนาเนี่ยคัมแบ็กก็เด็กจากโคราชซ้อมอยู่กับยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะครับตัวนี้กระดูกเป็นรองนะครับแต่ว่าสูงตีนซ้ายหนักแรง หมัดหนักศอกคม แต่ว่ามวยแบบนี้นะครับบิ๊กแบงค์ไม่กลัวนะครับกระดูกดีกว่า การที่ซ้อมก็ดีร่างกายเริ่มกลับเข้ามาเข้าที่นะครับจากน้ำยืนอุบล วันนี้ให้เป็นทีเด็ดอีกตัวนะครับบิ๊กแบงค์ชอโคยฮะอิซูซุ มาถึงคู่เอกของรายการนะครับเพชรแสนแสบสจโต้งปราจีนพบกับทางด้านเอกลักษณ์สสมานกาเมน คู่นี้เพชรแสนแสบเคยชนะมานะครับวันนั้นสามยกเนี่ยเบียด ยกสี่ต้นๆก็เบียดนะครับแต่ว่า กลางยกเนี่ย ทางด้านเอกลักษณ์เดินเข้าหาเจอแข้งซ้ายไปสามสี่ดอก อีกทางปลายยกก็มาเจอหมัดชุดครับหมัดซ้ายศอกซ้าย มีอาการ ทางเพชรแสนแสบก็เป็นต่อยาว แล้วก็คุมรูปเกมเข้าไปไปนะครับ วันนั้นทางด้านเอกลักษณ์ไปแทนนะครับรู้ตัวประมาณอาทิตย์กว่า ไฟนี้นะ เป็นมวยในรายการน้ำหนักที่โชคดีของเจ้าเอกลักษณ์ก็น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบสองประมาณนี้ได้นะครับ แต่วันนี้ต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามเหมือนเดิมนะครับทางเพชรแสนแสบเนี่ยไฟก่อนเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ลดแทบไม่ได้นะครับ น้ำหนักตรึง ปกติเพชรแสนแสบต่อยมันจะต้องเดินเข้าหาครับเตะขาต่อยหมัด ศอกฟันได้รุนได้แรงนะครับแต่ว่าไฟที่ต่อยกับเอกลักษณ์ถอยตั้งรับนะครับต้องถอยต้องรับ เพราะว่าเป็นการวางแผนการชกของทาง ทีมงานนะครับต้องถอยตั้งรับเพราะว่าคุมน้ำหนักเยอะลดน้ำหนักไม่ได้นะครับกลัวหมดแรง แต่ว่าเอกลักษณ์วันนั้นไปแทน วันนี้นะครับ มวยในรายการ เรทเปิดมาทางด้านเพชรแสนแสบ เป็นต่อแน่นอนครับ ผมแน่ลงทุนลองครับเอกลักษณ์สสมานกาเมน ไฟก่อนไปแทนน้ำหนักขาดอีกไฟนี้น่าจะเตรียมตัวน้ำหนักไปดีนะครับอันนี้ซ้อมดี วางเกมการชกวางแผนวางวางแผนการชกดีๆนะครับ มีโอกาสจับที่จับกระทุ้ง ลุ้นผ่านได้เช่นกันครับลงทุนน้อยได้เยอะนะครับผมชอบไปที่เอกลักษณ์สสมานกาเมน มวยรักมวยชอบวันนี้นะครับคู่แรกนั้นชอบไปที่โดมทองลูกเจ้าพ่อหลงต้มมวยทีมงานผู้จัด ไม่ต้องไปแลกไม่ต้องไปลุยเยอะหรอกหน้าเสือทีมงานผู้จัด พาเข้าป้ายง่ายๆสบายๆอยู่แล้วนะครับฝีมือดีกว่าเยอะ เปิดหัวมาเป็นทีเด็ดนะครับตัวที่สองก็เป็นราชันสสมนึก ราชันสจเล่ยโสธรนะครับแล้วก็มีทางด้านทนายเคสสนับสนุนอยู่ วันนี้น่าจะเกิดได้นะครับเป็นทีเด็ดตัวที่สอง ตัวที่สามก็จะเป็นบิ๊กแบงค์ชอคุยะอิรุสุ วันนี้นะครับไม่กลัวมวยประเภทนี้ไม่กลัวมวยหมัดมวยศอก เก๋ากว่าการฟิตซ้อมเยี่ยมนะครับซ้อมอยู่กับ หมวดผู้กองรันสารคามครับวันนี้น่าติดตามเป็นทีเด็ดตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับเป็นมวยที่น่าลงทุนรองนะครับเอกลักษณ์สสมานกาเมน วันนี้มวยในรายการเตรียมตัวมาดีนะครับเตรียมน้ำหนักมาดีๆ เข่าในแข็งแกร่งกระดูกดีกว่านะครับน่าจะผ่านได้นะครับครั้งก่อนมาแทนน้ำหนักมาขาดด้วย ท่านี้ก็ขอกราบขอบคุณแฟนคลับทุกท่านนะครับที่อยู่เคียงข้างผมมาโดยตลอดนะครับ อยู่เคียงข้างเป็นกำลังใจร่วมคอมเมนต์อย่างสุภาพแบบเป็นมิตรนะครับขอให้ท่านจงโชคดีร่ำรวยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ